Jekleaw มาแล้
มาเร็ว
วมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล
มาเร็วมาเร้็ว
ว วันนี้เรามากันที่ไหน
ประชานิเวศน์3อีกแล้วครับท่าน
ใช่ซอยที่อะไร
ซอย 12
ใช่วันนี้เราก็มาโดนข้าวมันไก่เช่นเคยกับร้านที่มีชื่อว่าอู๊ดข้าวมันไก่นะครับ
ข้าวมันไก่ ใช่เลยค่ะ
ใช่หลังจากที่2คลิปที่แล้วเราทำข้าวมันไก่มา2ร้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกติดอกติดใจอย่างมากเลยก็เลยว่าจะมาโดนข้าวมันไก่กันอีก
ติดอกติดใจอยากกินอีก
เลยว่าจะเปิดซีรีส์นักล่าข้าวมันไก่ซะหน่อย
เอาจริงอะ
แบบอยากโดนนะเพราะรู้สึกว่าจะมีร้านแบบอร่อยลับๆแบบเยอะเลยอยากลองเนาะใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองดีกว่าว่าอู๊ดข้าวมันไก่อร่อยแค่ไหนไปลองดูกันนะ
ไปเล
ไปเลี้ยวมาเลยมาเลยมาเลยไป
ย
ข้าวมันไก่ที่เราสั่งก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาแล้ วหิวหิวหิว
นี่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 เราสั่งอันนี้ไปนี่เลยข้าวมันไก่ต้มผสมไก่ทอดนะ
ข้าวมันไก่ต้มผสมไก่ทอดครับผม
เอ อ ใช่ ใช่เขามีให้เลือดมาด้วยนี่นะ ดู น่ากินเนาะ
น่ากินมาก
นะโอ้โห ดูคลาสสิกมากเลยร้านนี้นะ
ใช่เป็นร้านบ้านๆนะคะร้านตรงนี้นะคะ
เออเออใช่ใช่ใช่ นี่แล้วให้ดูความสวยงามของข้าวแบบเพียวๆนี่ เห็นไหม ข้าวมันข้าวแบบเรียงเม็ดเข้าแถวเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบเลย
ตามมือเบียร์พัก
แล้วก็มาดูที่นี่เลยไก่สับรวม นี่
ไก่สับรวม
โอ้ยทั้ง เนี่ยนอกจากมีไก่เยอะแล้วอ่ะ
มีตับ
มีตับ
มีเครื่องในมาให้
มีเลือดเพียบเลย
ใช่
เออเฮ้ยดูน่ากินเนาะใช่ไหม
น่ากินจริง
เออเออ
อันนี้จานเท่าไหร่นะเธอ
ไม่รู้ไม่ได้ถามราคาเขา
อ๋อเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาบอกอีกทีแล้วกันนะ
โอเค
เออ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 เราดูแบบนี้นะ
แล้วก็อันนี้มาซุปเปอร์
ใช่ ใคร
อันนี้เราสั่งเนื้อปีกเนาะ
ใช่เนื้อปีกเนี่ยดู เป็นปีก นะ ดูแบบเนื้อแบบเปื่อยแบบหลุดจากกระดูกได้เลยนะเนี่ยนะ
โอ้น่ากินนะ เนาะ
เออเนี่ยใครกินแบบที่ผมชอบมากเพราะว่ากินข้าวมันไก่มันจะมันๆเลี่ยนๆใช่ไหมมีอะไรแบบแซ่บๆอ่ะ
ร้านนี้ มีแซ่บๆตัดความเลี่ยน
เออตัดความเลี่ยนเนี่ยจะแจ๋วเลย เอออันนี้ก็น้ำซุปธรรมดาของเขา
อ่ะ
เขาไม่ใช่น้ำซุปเปล่าๆนะมีข้อมีเนื้อด้วยนะใช่ไหม
ซุปน้ำ มีข้ออ่านั่นน่ะสิปกติเราไปกินที่ไหนเราก็ไม่ค่อยมีข้อเนอะเธอเนอะ
เออ เออเฮ้ยแต่ข้อต้มเปื่อยนะดูดิเปื่อยนะแบบ
อ้าว
น่าจะเอาฟันดุนๆก็หลุดเนี่ยเห็นไหมหลุดมาแล้วเห็นไหม
ถูกใจสว
เออ ใช่สวชอบมากไปเปื่อยแบบนี้แจ๋ว มาเดี๋ยวขอเปิดต่อมรับรสด้วยน้ำซุปก่อนเลยดีกว่ามา
อ่า
เดี๋ยวขอซดก่อนเลยมาห่อขอซดก่อน อืมโอ้ยหวานชื่นใจเลยเว้ย
หรอ
เออลองชิมดูดิ
ไหนลองชิมซิ
เออชื่นใจชื่นใจอ่ะตักของเธอกินดูเป็นไง แจ๋วไหม
อร่อยแจ๋ว
เออหวานนะ
หวานซุปเขาหวานเข้มข้น
เออหวานหวานอันไหนเนี่ย ขอนี่ก่อน ขอดูเอาที่มันหลุดๆจากข้อได้ดูดิมันนุ่มแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวดูนะเห็นไหมเปื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
เปื่อย
อ่ากินดู โอ้ย นิ่มนิ่มนิ่ม
ๆอร่อยเลยใช่ไหมล่ะ
เออเออโอ้ยคือข้อมันก็หวานเว้ยอืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยเออ โอ้ยแค่เปิดด้วยน้ำซุปก็รู้สึกว่าโอ้เจ๋วแล้วอ่ะฮะมาลองที่ตัวนี้ก่อน
ตัวข้าว
ตัวข้าวตัวข้าว ข้าวเขาเป็นเม็ดเลยนะ ดูไม่เละไม่แฉะนะใช่ไหมเออเนี่ยดูเห็นไหม อ่ะเอาข้าวเพียวๆก่อนคำหนึ่ง อืม
ฉันลอยข้าวมาชิมบ้างแล้ว
อืม ดีว่ะ
ข้าวแห้ง
เออข้าวไม่แฉะแต่มันไม่ได้แบบหยุ่นๆนะแต่มันแบบว่าเป็นเม็ดเรียงตัวกัดแล้วมีสัมผัสที่ดี
มีสัมผัส
เออแล้วก็หอมแล้วรู้สึกว่ามันไม่มันมากเกินไป
ข้าวไม่ค่อยมัน
อืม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 ถือว่าแบบกำลังดีเลยอ่ะ คราวนี้มาชิมที่ตัวไก่ต้วมนะฮะไก่ต้วมไก่ต้วมเพียวๆน้ำจิ้มยังไม่ต้องเดี๋ยวก่อนเอาชิ้นนี้
ไก่ต้ม
เอารวมกับหนังมาเลยอ่ะ อืม อืมเฮ้ย เนื้อไม่เท่าไหร่แต่หนังมันดีว่ะ
อ่ะปกติเธอไม่ชอบกินหนังนี่
จะไม่ชอบกินหนังแต่หนังอันนี้มันโอเคว่ะ มันแบบเนี่ยหนังมันไม่ได้หนาเว้ยมันบางๆใช่ไหมแต่ความรู้สึกแบบ มันเป็นไก่ต้มอ่ะแต่ฉันกินแล้วอ่ะมันรู้สึกเหมือนเป็นไก่ย่างเว้ย
หรอ
เออมันเหมือนหนังไก่ย่างทั้งที่มันเป็นไก่ต้มเว้ย เออเนี่ย บางๆกำลังดีไม่เชื่อเดี๋ยวเธอลองกินดูอ่ะ ลองกินดู ใช่ไหม
อืมใช่
หนังมันแบบ
เออคือ
ไม่เหนียวอ่ะ
อืมฟิลแบบ
แล้วมั นมีพื้นผิวแบบสัมผัสเหมือนแบบเหมือนไก่ย่างเลยป่ะ
ใช่มันเหมือนเรามากินข้าวมันไก่แบบย่างย่างอ่ะ
เออแต่มันไม่ได้ย่างนะมันต้มมา
แต่มันต้มมา
ไม่รู้เขาทำไงวะแบบเออแต่มันเจ๋งดีว่ะอ่ะมาลองไก่ทอดดู ไก่ทอดไก่ทอด อืม อืม หนังเขาเด็ดเลยหนังเขาถึงจะบางอ่ะแต่พอมันทอดแล้วมันอร่อย
ลองชิมบ้างสิ
โอ้ย เออ ใช่ไหม
อืม
เนี่ยจากใจคนไม่ชอบกินหนังไก่ต้มนะยังรู้สึกว่าหนังไก่ต้มมันไม่อร่อยจังวะ
ทอดมาไม่อมน้ำมันด้วย
เออ เจ๋วอ่ะเออดีดีดีอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ลองไอ้นี่ดูนะใส่น้ำจิ้มดู มา
เอ๊ะเจ๊เขาไม่ได้เอาพริก ให้เราปะ
เนี่ยเขามีอยู่เงี้ยเดี๋ยวลองตักอย่างนี้มาแล้วกัน ลองตักมา แล้วก็เดี๋ยวนะ เอาแบบเพียวๆเลย ขอชิมกัน เผ็ดหวานเค็มกำลังดีลองคลุกดู
คนเล็กคนเล็ก
คลุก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  อ่ะ เอาแบบว่า คำนี้แบบบวกทั้งไก่ต้มและไก่ทอดในคำเดียว คำเบิ่มๆเลยนี่มา อืม อร่อย อืม หมู ดีดีดี อืม เนื้อไก่มันไม่ได้นุ่มแบบพวกที่เราไปกินข้าวมันไก่สิงคโปร์แต่มันเป็นไก่แบบพื้นผิวแบบข้าวมันไก่ธรรมดา นะ
ข้าวมันไก่ธรรมดา
ใช่แต่มันแบบอร่อยมากเลยหนังแบบทั้งต้มทั้งทอดแบบสุดยอดเลยเอออืมไม่ไหว
ไอ้น้ำจิ้มอร่อยนะ
จะตบตาม น้ำจิ้มเขาก็ดี
น้ำจิ้มเขาดี
น้ำซุปเขาก็หวาน เอามาลองกินในนี้ดูบ้าง ซุปเปอร์ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์แซ่บแซ่บดูสิแซ่บแค่ไหนมาลองดิ
ชิมมั้งสิ
อืม แซ่บกำลังดี
เปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
แซ่บกำลังดี ไม่เผ็ดเกินไป คน
ไม่เผ็ดเกินไป
คนกินเผ็ดน้อยอย่าง
คนอย่างฉันนะกินได้สบาย
ใช่ ใช่ คนกินเผ็ดน้อยกินได้ แล้วก็เหมือนเดิม ไอ้ข้อเขาเปื่อยปีกเขาก็เปื่อยเหมือนกันเห็นไหม โหเปื่อยเปื่อยใช้ได้เลยอ่ะ
เปื่อยนิ่ม
เออเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาดูดเนื้อที่ปีกให้ดูว่ามัน นุ่มแค่ไหนอุ้ย
อุ้ย หลุดเลย
ใครหยิบก็หลุดแล้วอ่ะมานี่ ขออนุญาตใช้มือ อ่ะเดี๋ยวดูดมันเลย อือหือ เข้าปากไปนิดเดียวหลุดเลยเว้ย อืม โอ้โห ถูกใจสูงวัยใช่เลย อืม ต้มซุปเปอร์เขาต้องโดนเว้ย
อร่อยอร่อยมาต้องสั่งต้องสั่ง
เปื่อย เออ เปื่อยเปื่อย เปื่อยนุ่มดีมากเลยอ่ะโอ้โหแบบ พอเจอแซ่บๆมันอยากตัดข้าวต่อเลยเว้ย อืม
เพิ่มทำให้ยิ่งอยากกินเข้าไปใหญ่
อืม อืมเจ๋วอ่ะให้เมียลองนี่มั้งไหม
นี่เครื่องในใช่ไหม
สายเครื่องในสายเครื่องใน สายเครื่องในมากินเลย
ฉันตักน้ำจิ้มก่อน
เออ
แต่ร้านนี้เขาดีนะเขาไม่ห่วงน้ำจิ้มดี
อืมมาเป็นแบบ กระปุกใหญ่ๆเลยฮะ
มาเป็นกระปุกใหญ่ๆเลยเราลองมาลองที่ตับก่อนดีกว่า
อืม มามา สายตับโดนนะสายตับ
สายตับโดนไหม
เออ
ลองชิมดูส
ลิองซีลองซี จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป อ่ะจัดเข้าไป
เธอ
ยังไง
ตับนุ่มมาก
นุ่มหวานไหม
หวานตับนุ่มมากตับดีดีมาก
เออ โอ้โห สายตับยังชอบเลยมา
ตับดีดีจริง
อืมลองเลือดต่อลองเลือด
อืมเลือดเหรอ
เป็นผู้สาวกินเลือดเด้ อ่ะ พี่สาวกินเลือดกินได้ไหม เป็นไง
ดี
อร่อยทุกอย่างเลยนะ
อร่อยแต่ ตับอร่อยว่ะ
อืมไม่กลับดีเลยใช่ไหม
เฮ้ยฉันตับชอบเลยเฮ้ยตั้งแต่กินร้านมาเนี่ย ตับร้านนี้คือดีดีดี
คือมันมีรสชาติในตัวมันเลยใช่ไหม
ใช่มันมีรสชาติในตัวของมันอ่ะ
เออ อืม
ตับเขาดีไม่คาวแล้วนุ่มอ่ะ
เออ
ส่วนตัวฉันนะแต่คนอื่นอาจจะชอบยังไงฉันไม่รู้แต่ฉันชอบแนวแนวนี้เสียดายอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม อืมอืม ว่า
ไม่มีไข่อ่อน
<laughs>
กินข้าวมันไก่มันต้องมีไข่อ่อนด้วย
เออ เหรอมาแต่ที่ติดใจจริงๆผมชอบต้มแซ่บเขามากเลยว่ะนะ
อืม แต่เธอชอบต้มแซ่บแต่ต้มแซ่บเขาอร่อยว่ะจริงๆ
ต้มซุปเปอร์เขาอะ เออ
ต้มซุปเปอร์
มันแก้ปัญหาเรื่องที่ว่ากินแล้วเลี่ยนกินแล้วมันได้เลยนะ
ใช่
เหมือนที่คราวก่อนเรากินข้าวมันไก่สิงคโปร์อะแล้วฉันบอกว่าอยากได้อย่างนี้นะอยากได้มาม่าต้มยำสักถ้วย
อ่าร้านเนี้ยร้านนี้มีให้เธอแหละ
<laughs> ร้านนี้มีแล้วนะเดี๋ยวแบบแซ่บๆเผ็ดๆเลยอะเออโอ้ยแต่ว่าเป็นความเผ็ดที่แบบว่าเด็กน้อยกินได้
เด็กน้อยกินได้
เด็กน้อยกินได้
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เผ็ดเลย
อืม
คือมันครบเครื่องครบรส
ไม่รสชาติมันออกหมด
เปรี้ยวเผ็ด
รสชาติออกหมดแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบทรมานเออเออใช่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 อ่ะ
ใช่ รสจัด รสจัดจ้านมาก
เออเจ๋วเลยไม่ไหวละขออีกคำหนึ่งนะอีกคำหนึ่ง อืม อืม อร่อย เจ๋วมากินกันเลยดีกว่ามา
โอเค
นะ
อยู่เร็ว
อืม ตอนนี้เมียเจกก็กินอิ่มไปเรียบร้อยแล้วครับผมยังเหลือเพียงแค่เจกที่ยังคงกินอยู่ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้นี้สรุปร้านเขามีนะครับเนี่ยไอ้พริกขิงใช่ไหมแต่เรา
อิ่มมาก โง่เอง
โง่เองเราอยู่ตั้งตัวเดี่ยวอยู่นู้นไม่ยอมไปหยิบมา
<laughs> ตรงนู้น <laughs> เราโง่เองขอโทษนะคะ
เออมาโวยวายโวยวายไม่มีไม่มีโง่จริงเออ
sorry
ตั้งอยู่ทนโท่ษเนี่ยเออเนี่ยใช่ไหม เนี่ยแต่ร้านนี้บอกเลยนะว่าความเด็ดของร้านเนี่ยสำหรับตัวผมนะ อยู่ที่หนังไก่ว่าหนังไก่ต้มเขาเด็ดมากไม่รู้เขาทำยังไงหนังมันแบบบางบาง
ไม่เลี่ยนด้วย
เออบางเสมือนหนังไก่ย่างเลยอ่ะเออผมชอบมากๆเลยแล้วก็ต้มแซ่บที่แบบว่าเนื้อแบบ ยุ่ยเปื่อยแบบ
รสชาตินี่คือแบบรสจัดเปรี้ยวเผ็ดกำลังดี
อืม ใช่ใช่ใช่
ถูกใจสายไม่กินเผ็ดอย่างเรา
จริงใครที่แบบว่าไม่ชอบหนังที่แบบหนาๆนะหนังที่มันหนาไปหยุ่นไปชอบแบบบางๆนี้นะมาที่ร้านนี้รับรองว่าติดใจแน่นอน
นั่นแหละ
นะ เออติดใจมากๆตอนนี้ก็ กำลังทำการเก็บกวาดสิ่งที่เมียเจ็กบอกว่าไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว
สู้สู้ สู้สู้ๆนะจ๊ะ
ก็ เออไก่สับราคาเท่าไหร่ใช่ไหม เราไปดูมาละ100จานเมื่อกี้100ไม่แพงนะ
พี่แพง
เพราะว่า100แบบ มาครบทั้งเลือดทั้งตับแบบโอ้โห
ตับนิ่มมาก
เพียบ
นุ่มมากจริงๆ
ใช่ไหม โดนเธอเลยใช่ไหม
โดนโดนมาก
คือตับมันมีรสชาติเลยอะฮะ
นั่นแหละมีรสชาติในตัวของมันแล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วอู้อร่อย
เออเออเออ อืมอืมจริงจริงร้านนี้ตับก็เด็ดต้องมาโดนกันจริงนะมาเดี๋ยวเจ๊ขอจัดการให้เรียบร้อยต่อละนะ อ่ะ
สู้ๆนะจ๊ะ
จ้ะ อิ่มตื้อเลยเรียบร้อย
อิ่มมาก
เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะ
280กว่าบาทปะ
280 บาทไม่แพงเนาะ
โอ้โหโคตรถูกเลยว่ะซื้อกลับบ้านด้วย
แม่งเต็ มโต๊ะไม่ถึง300
<laughs> ใช่เลย
ถ้าเป็นภาษาใบนี้ต้องอะไรนะสามใบแดงมีทอน
<laughs> กูโคตรเกลียดเลยเหี้ยคำนี้เนี่ย
เออ เอออุ้ยเขาใช้กันเยอะนะคำนี้เออ
กูโคตรเกลียดเลยบอกเลยกี่บาท
ร้านเขาเปิดวันไหนบ้าง
ร้านเขาเปิดทุกวันแต่ว่าเขาจะหยุดช่วงประมาณกลางเดือน15 16 17อะไรประมาณนี้
เออ อือหือ อืมช่วงหวยออก
ประมาณนั้น
<laughs> เออเอาเป็นว่าใครที่สรรหาข้าวมันไก่ที่แบบว่าอร่อยอร่อยหนังบางๆแบบอื้อหือแล้วเนื้อเปื่อยๆนี่ก็มานี่ได้เลยนะ
ตามเลี้ยวกันมาได้เลย
ใช่อู๊ดข้าวมันไก่ประชานิเวศ 3ซอยที่12ใช่ป่าวะ
โอ้ข้าวมันไก่ ใช่แล้วถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกก็เปิด GPS กันมาละกัน
ใช่โอเคนึกว่าจำผิด เออ ใช่เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ที่ description โอเค
Description
yeah แล้วก็ตอนนี้เราก็กลับไปแล้วนะเดี๋ยวก็ติดตามมาดูว่า
ใครมีร้านดีใครมีร้านเด็ดคอมเมนต์บอกเราได้นะคะ
เออเออใช่ก็แนะนำกันมาได้นะมีร้านข้าวมันไก่อร่อยก็แนะนำเจกมาได้เลยเออ
เดี๋ยวจะเลี้ยวไปกิน
ใช่ใช่กลับเลยนะ
ไปเลย
เลี้ยวมาเลยกลับไปอืม
ไป